เริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับ FC นะ เขาบอกว่า พายุจะถล่มนะครับ นะพายุจะถล่มภาคอีสานอีกแล้ว FC นะโอ้ตายแล้ว <laughs> เอ้ยนะ มันก็ตกถี่อยู่นะช่วงนี้นะบอกตรงอ่ะ ตกถี่อยู่นะ ถ้ามันถล่มมาอีกภาคอีสานนี่ก็คงจะรับไม่ไหวซะแล้วละงานนี้แอดว่านะ ถ้าถล่มมาอีกนี่เขื่อนนะมีโอกาสนะครับที่จะเก็บกักน้ำไม่อยู่นะครับต้องปล่อย น้ำจะท่วมนะครับ FC นะ สถานการณ์ไม่ดีนะครับที่จีนเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับที่จีนนะ เรียบร้อยไปแล้วตอนนี้สถานการณ์เขาบอกว่าถล่มโคราชหรือเปล่านะครับโคราช นะมันมาแล้วพูดง่ายๆตอนนี้ก็คึมค่ำคึมค่ำอยู่นะเสียงฟ้าเสียงฝนกำลังคึมค่ำคึมค่ำมาอยู่ เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีเป็นพายุหรือเปล่าหรือเป็นฝนธรรมดา กันที่ว่า กดอากาศต่ำนะครับอาจจะมีฝนฟ้าตกคะนองกันนะครับแต่ถ้ามันมีพายุเข้ามาอีกนี่โอ้โหไม่ไหวนะปีนี้แอดว่าเนี่ย มันเล่นมาแต่ต้นปีเลยนะ ตั้งแต่เริ่มเดือนพฤษภามาพฤศจิกามานะไม่ใช่พฤษภาแล้วก็มิถุนามาเนี่ย มันตกไม่หยุดเลยนะมิถุนานะครับ ซัดจนท่วมไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะท่วมตัวเมืองไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วถ้าครั้งนี้นะครับ FC ถ้ามันมาอีกนี่โอ้โหไม่รู้จะจังหวัดไหนที่จะโดนอีกเอาพูดง่ายๆ คือแอดไปอ่ะ แอดเข้าไปในเมืองที่สกลนครนะ FC นะ คิดดูในเมืองเลยนะตาม ตึกตามร้านตามอะไรทั่วไปเนี่ยตอนแรกแอดก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นไอเมืองชายแดนหรือเปล่า เพราะอะไรมันมีแต่กระสอบทรายเต็มเลย FC <laughs> กระสอบทรายตั้งไอ้หน้าห้องของใครของมันเรียงเต็มเลย ในเมืองสกลน่ะตอนแรกแอดก็คิดว่าเอ้า นี่มันเข้ามาทำอะไรเนี่ยนะเราก็ลืมนึกถึงไว้ว่าอ๋อ น้ำมันท่วมไปนะเพราะเราไปเมื่อวานนี้นะครับไปซ่อมรถอ่ะเพราะเราต้องผ่าในตัวเมืองอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหกระสอบทรายสองฝากข้างเต็มไปหมดเลยตามตึกอ่ะ แสดงว่าชั้นแรกเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเอาอยู่หรือเปล่าเราไม่ได้มาตอนน้ำท่วมไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยกระสอบทรายทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดข้างหน้าบ้านเขาเนี่ย เหมือนกับ น้ำท่วมกทมสมัยปีนั้นแหละ โอ้โหเป็นอย่างนั้นเลย บิ๊กแบ็กนี่เต็มไปหมดเลย FC แล้วนี่ได้ข่าวว่านะมันจะเข้ามาอีกแล้วนะครับ FC นะได้ข่าวว่ามันมาอีกแล้วที่จะท่วมที่จะถล่ม ภาคอีสาน อันนี้ก็อันตรายแล้วล่ะ FC นะบอกได้เลยอันตรายแล้วล่ะ เพราะว่ามันตกทุกวันอยู่แล้วตามหลักมันก็ตกตลอดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ มันไม่มีคำว่าไม่ตกนะช่วงนี้ฝนชุบมาก แล้วคิดดูถ้ามันมีพายุเข้าอีกเนี่ยโอ้โหมันทวีคูณนะบอกตรงทวีคูณเลยนะ จาก1เนี่ย อาจจะเป็น10เลยนะ โอกาสนะอาจจะเป็น10เลย พื้นที่สูง ยังท่วมเป็นบางส่วนใช่ไหม อ๋อ กุดบากเหรอ แต่ในเมืองอ่ะสกลมันเป็นแอ่งกระทะไงเรียบร้อย คุณสุดานะครับเรียบร้อยเลย ในตัวเมืองสกลนะเรียบร้อยเลยน้ำท่วมนะที่แอดเคยเอาคลิปให้ดูอ่ะ แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่า พายุมันจะเข้าไง นี่ไงมันน่ากลัวเพราะตามหลักมันตกทุกวันอยู่แล้วปกติมันก็ไม่ได้อะไรหรอกตกทุกวันนะครับ ใช่ท่วมมันคือที่ท่วมเนี่ยไม่ใช่อะไร มันรอการระบายมันระบายไม่ทัน ระบายไม่ทัน มันก็เลยท่วม แล้วคนอยู่ในเมืองมันก็ลำบากใช่ไหมลำบากก็คือทนไม่ไหวอ่ะมันเป็นที่ลุ่มใช่ไหมเขาก็เอากระสอบทรายมาเรียงนะครับมาเรียงหน้าห้องตึกเขาอะหน้าตึกเขาอะเรียง แต่แอดว่าเอาไม่อยู่หรอกน้ำเนี่ยแอดพูดได้เลยอะเอาไม่อยู่สักคนอะสักที่อะ ถ้ามันได้มาแล้วเนี่ย เอามากันหน้าบ้านใช่ไหมล่ะเอาหลังบ้านทำยังไงล่ะ <laughs> หลังบ้านมันเป็นท่อน้ำทิ้งเรียบร้อย เดี้ยงหมดอะถ้ามันมาเนี่ยมันเข้าถึงพื้นแน่นอนอะ แอดเห็นมีหลายรายแล้วนะครับกันมันไม่อยู่น้ำนี่กันอะไรก็ได้นะแต่แม่กันน้ำมันกันไม่อยู่ ท่วมหมดอะ คุณกันใหม่ๆคุณดูจะกันได้กันดีนะเอาไปเอามาแม่งเข้าข้างหลังบ้านนะเรียบร้อยครับ ต้องอพยพขึ้นชั้น2อ่ะ นั่นแหละครับสกล เราเตรียมรับมือให้ได้ใช่ครับผมนะครับก็ต้องเตรียมรับมือกันแหละเพราะว่าโดนกันมาหมาดๆแล้วไง <laughs> ถุงทรายยังอยู่เต็มเลยนะพวกตอนแรกแอดก็คิดว่าโอ้โห ถุงทรายอย่างก็อยู่แถวชายแดนเลยนะเตรียมบังเกอร์ไว้เลยพูดง่ายๆอ่ะเตรียมรับกระสุนเลยแต่ไม่ใช่อ่ะเตรียมรับน้ำร่องรอยมีให้เห็นนะครับร่องรอยเข้าไปนี่มีให้เห็นเลยว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในเมืองนี่ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยในเมือง ที่ลุ่มทั้งหมดเลย มันก็ท่วมนะครับเพราะว่า มันรอการระบายมันระบายไม่ทันเนี่ยแล้วมันมามันเขาบอกว่า ไอ้เขื่อนร้าวเขื่อนแตกด้วย FC นะมันก็เลยเข้านะครับเข้าในทุกพื้นที่เลยในตรงไหนลุ่มมันไปหมดอ่ะ อันไหนต่ำมันเข้าทางนั้นหมดเลย นะแต่ตอนนี้ได้ข่าวนะครับว่ามันมาโคราชแล้วนะ มันมาแล้ว แล้วมันจะมาถึงตรงนี้อีกเมื่อไหร่ไม่รู้แหละนะ แต่ที่สี่กอเนี่ยมันไม่ท่วมหรอก บอกได้เลยมันไม่ท่วมไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ สวัสดีนะครับคุณพรสุขนะครับ ทานข้าวยังตอนเย็นเลิกไลฟ์นี่แหละนะครับลงไลฟ์เมื่อไหร่ก็คง ทานเมื่อนั้นนะครับ คุณใหม่นะครับสวัสดีครับผม อันตรายนะครับยังไงก็เตรียมรับมือได้นะถ้าใครอยู่ภาคอีสานนะบอกได้เลยนะครับเตรียมรับมือได้ มาแน่นะครับนะ <laughs> เขาบอกแล้วนะครับว่ามาแน่นอนโอ้แล้วก็ นะ ศึกข้างศึกภายนอกยังไม่จบนี่ศึกภายในก็โจมตีอีกแล้วแล้วไปดูไอ้ทั้งฝั่งประเทศจีนนี่โอ้โหหมดเลยนะครับบอกตรงว่าไม่เหลือซาก ประเทศเขาใหญ่ด้วยแล้วก็ ประเทศเขามีเขื่อนเยอะด้วย นะถ้าเขื่อนมันไม่ไหวเขาก็ปล่อยถูกไหมล่ะ เขาก็ปล่อยน้ำ เขื่อนไม่ไหวเขาก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำก็ท่วมไหม ไม่เหลือซากนะครับท่วมทุกที่ท่วมทุกอย่าง ถ้าเขื่อนเอาไม่ไหวเขาก็ต้องป้องกันการเขื่อนแตกใช่ไหมการเขื่อนแตกก็ต้องปล่อยน้ำมีทางเดียวก็ปล่อยน้ำทิ้ง ไม่ให้มันเกินล้นไปนะครับ มันเสี่ยงกับเขื่อนพังไงถ้าเขื่อนพังนี่จบเลยนะครับไม่เหลือซาก แล้วมันมาแรงด้วยถ้าเขื่อนพังอันนี้เราปล่อยเรายังมีปริมาตรปล่อยได้อยู่ ค่อยๆปล่อย สถานการณ์ไม่ดีนะครับช่วงนี้บอกได้เลยว่าสถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ ให้ ระวังกันนะ FC นะ โปรด คอยดูกันต่อไปว่าให้ช่วยกันระมัดระวังในเรื่อง ข้าวของที่เอาไว้ข้างล่างนะครับถ้าเป็น บ้านชั้นเดียวเนี่ย ก็ถ้าฝนตกหนักๆถ้าเรารู้ว่ามันพาดผ่านจังหวัดไหนก็ ถ้ามันมีเคยท่วมมาแล้วเอาพูดง่ายๆเคยมีท่วมมาแล้วเนี่ยเคยมีประวัติท่วมมาแล้วก็ให้เตรียมเก็บข้าวของ ย้ายนะครับ อันไหนที่เป็น อะไรนะ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นเป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับให้ หนุนได้หนุนนะครับเก็บได้เก็บ ถอดปลั๊กให้หมด พวกนี้อันตรายนะครับไฟมันจะดูดไม่ใช่อะไร สถานการณ์นะครับ ไม่ค่อยดีนะบอกตรงว่าไม่ค่อยดีทีเดียวนะครับ ก็เตือนกันไว้แหละนะครับ FC นะเตือนกันไว้ คุณแม่แอดเพนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ก็มืดแล้วแหละเนาะ สถานการณ์ก็ไม่ดีนะครับคุณมาลีนะครับสวัสดีครับผม สถานการณ์ไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้ ไม่ว่า ภายในและก็ภายนอกนะภายในก็ โจมตีรัฐบาลอยู่ช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ นายกก็ต้องเร่งสร้างศรัทธาขึ้นมาใหม่นะครับนายกเร่งสร้างศรัทธาขึ้น คือ <coughs> ทำงานหนักขึ้นอ่ะ ทำให้เห็นผลงานให้มากยิ่งขึ้นอ่ะ เพราะว่าต้องแสดงนะครับพูดง่ายๆว่าต้องสร้าง ความน่าเชื่อถือให้กลับมาให้ได้นะ นี่แหละ คุณรัศมีนะครับสวัสดีคุณสิริกุลด้วยนะครับ ทักทายนะครับ FC เนาะตอนนี้ก็ลุ้นๆกันต่อไปนะครับ ในข่าวนะครับ FC นะว่า อีกไม่กี่วันนี่แหละข้างหน้านะครับ FC นะว่าเขมรจะเริ่มกดดันไทยแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่มีไง น้ำมันไม่มี ไปติดต่อ สิงคโปร์ก็ไม่ขายให้นะครับนะ <laughs> เขาไม่ขายให้เขากลัวบอกว่าถ้าขายไปแล้วเดี๋ยวตังค์จะไม่ได้ตังค์ว่าง่ายๆจะไม่ได้ตังค์เขากลัวอย่างนั้นนะครับ จะเซ็นเขาไว้ก่อนแล้ว ถึงดีลก็จะไม่จ่ายอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ได้ข่าวว่าเรือไทยนะครับไปจอดในท่าเรือของเขมรนะครับลำหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเรือแถวศรีราชาเนี่ย FC น่าจะเป็นเรือขนน้ำมันด้วยแหละ ก็ยังงงว่าเอ้า คุณไปขายให้เขาอย่างนี้มันก็ไม่หมดสิน้ำมันอ่ะ เพราะตอนนี้เขมรนะครับ FC ได้ข่าวว่าเขากักตุนน้ำมัน เอาไว้เพื่อการทหารเท่านั้นนะครับ ใช่ไหมแต่ไทยแอบขายใช่ไหมคุณสิริกุลนั่นน่ะสิแอดก็ว่าอย่างนั้นน่ะ คุณเขารู้กันหมดแล้วเอาพูดง่ายๆคุณจะเข้าจะออกเนี่ยเรือมันไม่ใช่เรือพายนะ <laughs> จะไปซ่อนได้อะเรือใหญ่มโหฬารนะ คุณขี่ไปคุณไปเทียบท่าเนี่ยเขามองเห็นหมดอ่ะ มัน อ่าวไทยมันไม่ได้ใหญ่มากมายนะ FC เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ เป็นอ่าวไม่ได้ใหญ่โตอะไร คุณจะไปไหนมาไหนเขามองเห็นหมดน่ะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้มันมิดชิดหน่อยนะครับ ทำอะไรให้มัน ไม่ให้เขาประชาชนเขาตำหนิติติงได้ ขนาด ผู้ว่า นะครับผู้ว่าสระแก้วนะหรืออลันเนี่ยนะครับก็ยังบอกนายกเลยบอกว่าให้ตัดความรับผิดชอบการช่วยเหลือของเขมรออกให้หมดเลย การที่เราให้เปล่าช่วยเหลือให้เปล่าเนี่ยให้เอาออกให้หมดเลยไม่ช่วยเหลืออีกต่อไป แล้วก็ปิดด่านแบบถาวรไปเลย ให้เข้าให้ออกได้แต่คนป่วยอ่ะ เอากันอย่างนั้นเลย เพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยๆ เพิ่มสเต็ปความเข้มข้นไปเลย ปิดแบบถาวรเลยอ่ะ ปิดแบบไม่ให้เข้าไม่ให้ออกอ่ะ ยกเว้นคนป่วย เห็นไหม มันต้องทำกันอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าเปิดมั่งไม่เปิดมั่ง มันก็คุมกันไม่ได้หรอก อย่างนั้นน่ะ มันก็จะมีปัญหาเห็นไหม มีปัญหามีประเด็นกันอย่างนั้นนะ มันก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง เขาจะเป็นยังไงจะว่าไงก็ตัดก็ขาดไปเลย แล้วก็มันสำปะหลังเนี่ยที่สั่งเข้ามาเราก็ไม่เอาซะ ของเราก็มี โอ้โห ประชาชนก็ปลูกมันสำปะหลังเยอะแยะไป ที่นี่ก็เพียบเลย มุกดาหารเนี่ย ที่สี่กอเนี่ยก็มีแต่ปลูกมันสำปะหลังทั้งนั้นแหละ แถวแถวเนี้ย ปลูกมันสำปะหลังกับปลูกยาง ยางนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันสำปะหลังก็เยอะ ไม่ใช่น้อย มันสำปะหลังเยอะมาก เพราะมันเป็นพืชล้มลุกใช่ไหม เยอะ บอกได้เลย FC นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่อยพอใจผู้ว่าสระแก้วใช่ไหม ความคิด ถูกต้องนะครับ คุณสุดา เราเข้าใจนะ คือเขานำเสนอเลย จริงๆมันต้องเป็นฝ่ายบริหารใช่ไหม เป็นข้างบนน่ะ ที่เป็นคนคอยบอกคอยสั่งการนู่นนี่นั่นน่ะ อันนี้เขาอยู่ชายแดนเนี่ย เขามาสั่งจัดการเลยบอกให้ดำเนินการให้หมด อันไหนที่ไม่เห็นสมควรที่จะกดดันได้ก็กดดันไปเลย เขาจะได้รู้สึกไง เขาทำกับเราเนี่ย เยอะแยะมากมาย FC เขาเคลมเราทุกอย่างอะ โยนความผิดให้เราก็ปานนั้น เอาทุกอย่าง แล้วเราจะไปยอมเขาทำไมถามหน่อย เราจะไม่ตอบโต้เขาเลย จะหน่อมแนมไปแบบแต่ก่อนเนี่ยหน่อมแนม ตอนนี้เริ่มแข็งขันขึ้นมาแล้ว เมื่อคลิปมันเปิดเผยไง ถ้าคลิปไม่เปิดเผยนะ FC แอดก็ว่ายังหน่อมแนมเหมือนเดิม <laughs> นะ ถ้าคลิปไม่โดนเปิดนะ แอดก็ว่ายังอยู่เหมือนเดิมอะ แต่ครั้นี้มันเปิดมาแล้วก็ต้องลุยเต็มที่ใช่ไหมงาน มันเห็นแล้วไง ถ้าคุณจะไปหน่อมแนมเหมือนเก่าเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว เพราะเขารู้หมดแล้วไง นี่คือประเด็นนะ FC นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องทำผลงานให้ดีให้ที่สุดแล้ว เพราะว่าเขารู้กันหมดแล้วไง แต่ว่าใจจริงของเขาเนี่ย เขาก็ไม่อยากทำหรอก เขาเป็นญาติกันนะ เขาก็ไม่อยากทำเท่าไหร่หรอก เพราะว่าคุณมีสัมปทาน มีกิจการอยู่ที่นู่นก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี FC